ไหนอธิบายด้วยลูกทำอะไรอยู่
หนูนั่งสมาธิอยู่ค่ะ
นั่งสมาธิหลับตาด้วยลูก เอาทำมือด้วย
ไม่ ค่ะ
ทำมือไงลูก หนูไปเห็นใครทำมาเหรอคะ หึ
เห็นแม่แมว
เหรอ เอาแล้วได้กระดิกเท้าอย่างนี้ด้วยเหรอลูก นี่บายบายป้าเจเลย บอกป้าเจต้องนั่งสมาธิอย่างนี้นะคะ เอาขอดูชุดหน่อยได้ไหมคะลุกขึ้นยืนหน่อยได้ไหมคะ เป็นชุดอะไรคะเนี่ย ชุดสำหรับอะไรคะ
ไม่ค่ะ
สำหรับไหว้พระโอ้ อะถอดลงมาหน่อยสิคะ ข้างในเป็นอะไรคะ ถอดถอดลงมาดูหน่อยได้ไหมคะ ว้าย ข้างใน เหมือนซุปเปอร์แมนเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ใช่
พอแล้วเหรอคะ
หนูไปเปิด
ทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีค่ะ
หนูทำอะไรต่อคะทำไมตูดหนูแดงยังเลยอ่ะไหนหันมาดูหน่อย โอ๊ยจะกี่ชั้นเลยอะคะ
ใช่ฉัน อันนี้เป็นซูเปอร์แมนอ่ะ
ซูเปอร์แมนกันสีแดงก็พอแล้ว อันนี้ชุดชุดอะไรคะ
ทำไม
สีขาว ตัวสีขาว
ชุดทำ ชุดทำอะไรคะ
ทำไมใส่หลายชั้นจังคะ
ไปนินจาจ้า
เออขอดูตูดแดงเลยค่ะ